Die when you're beside me. I will not die. I wait here for you in my time of dying.
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมครับ armsuzurun นะครับแห่ง Fuck You Picture นะครับกับรายการ Bad S Style Game TV จะมา cast เกม Action Man vs Robot นะครับ ก็ เป็นคลิปการกลับมาของผมนะครับ วันนี้ผม cast เวลา 4:47 วันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 256 นะครับ ก็อยากกลับมาแค่เรื่องกูนะครับจะถามว่าผมหายไปนานก็เพราะเรื่องกูนะครับ ก็คือขี้เกียจนะครับ จะเลิก cast เกมนะครับ ก็ ก่อนจะเล่นนะครับ ก็ขอบอกว่าช่วงนี้จะ ค่อยๆเคลียร์ทีละเกมไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าอาจจะ เดือนอาจจะ cast ไม่กี่ครั้งนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมเบื่อๆเหนื่อยๆล้าๆนะครับขี้เกียจจะ cast ซึ่งเกมนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ ก็คือผมเคยเล่นตอนม.1 ม.2 หรือม.2 นะเคยน็อกนะครับ ครั้งหนึ่งหรือ2ครั้ง ก็ถือว่าเล่นยากนะครับ มากกว่าโกลเดอร์กับมัมมี่อย่าดูถูกนะครับเกมนี้ก็มันนะครับ เพราะว่าตัวละครสามตัวเอกเรานี่เก่งและสู้ได้มันสุดยอดนะครับ ถ้าคนเล่นไม่เก่งก็เล่นไม่มันนะครับ โอ้โห ในเรื่องก็น่าจะเป็นแบบเราเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษนะไม่มาปราบปรามผู้ก่อการร้ายหุ่นยนต์นะครับ เราต้องผ่านภารกิจไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอบอสใหญ่นะครับ เราก็จะโดนส่งมา3คนนะครับแต่ละจุดนะครับ จะโดนส่งมาไม่เหมือนกัน มา เราจะเริ่มเล่นคนนี้เป็นคนแรกนะครับ คือพี่หมัดนะครับด่านหนึ่ง Infernal Jungle นะครับ ไป มาครับ จะเป็นพี่หมัด เคยน็อกแค่รอบ2รอบนะครับเกมนี้ แต่นานนั่นแหละประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว หรือ6 ปีแหละมัน6 ปีที่แล้วผมน็อก ไม่เดี๋ยว ไป มันก็ได้เล่นเกมนะครับ ผมก็อาจจะอ่อนไปเยอะ คอมก็ไม่ค่อยได้เปิดแล้วที่บ้านนานๆทีเปิดที เป็นเดือนนะครับกูทิ้งคอมไม่เป็นเดือนนะ ก็คือผมเคยบอกนะว่าผมเป็นนัก cast เกมที่แปลกคนอื่นคือเป็นนัก cast เกมแต่ไม่ค่อยเล่นเกมนะครับก็จนเขางงนะครับมึงมาแนวไหนเนี่ยไอ armsuzurun ผมบอกก็เรื่องกูนะครับ เพราะกูเป็นคนที่แปลกที่สุดนะครับในบรรดานัก cast เกม เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อน ไม่ตรงนี้ใช่ป่าวะ ไปทางนู้นก่อนมั้ง ไปครับ แม่งบังคับยากๆอยู่เกมนี้ โอ้ย ไป ไม่ เอาไปแดก ไปต่อ ไม่ได้นะครับไม่ได้ นี่โอ๊ย ชกเต็มเบ้าเลยไอ้เหี้ย ข้างล่างนี่มีอะไรวะ แม่งชกเข้าเบ้าเลยเหี้ยเลือดลด เบ้าเขียวนะครับขนาดนี้ อุ๊ยหล่นใส่หัวกูอีก ไปครับไปต่อเสียเวลามากแล้ว เราจะได้ดาวกระจายมาเป็นอาวุธนะครับ นี่แน่ปลาใส่ขาแม่มเลย นี่ไอตัวแรงนะอึดครับมันเป็นตัวโจกของพวกตัวเหลือง เก็บตรงนี้ก่อน ไม่เล่นนานแต่กูยังฝีมือไม่ตกนะเฟ้ยอาจจะตกไปมั่ง เอ้ามายังไงเนี่ยโอ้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 เตะกูเลยเหรอ ไปต่อไปต่อ ตรงนี้มีอีกไหมวะ เดี๋ยวลองไปดูก่อน มาเดี๋ยวค่อยมาตรงนี้ไปตรงนู้นก่อน ไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อน เสียงไม่ค่อยจะออกเลยเนี่ยแคสเกมเนี่ย ไม่ได้แคสนานแล้ว ผมไม่เมื่อยเลยตอนนี้ไม่ค่อยสบาย เฮ้ยรอกูด้วยจะรีบไปไหนเนี่ยไอ้ไฟ รอด้วย เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ อ้าว อะไรอะไรอะไรไม่ อัดด้วยดาวกระจาย ไป อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ ไปต่อไปต่อ โอ้มาเต็มโอ๊ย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  อ้าวกูตายไปรอบนึงเหรออ๋อยังไม่ได้เก็บชีวิตมั้ง นี่นะไป เฮ้ย นี่แน่ <laughs> ไอ้ท่าบากระดอกระจายก็ปัญญาอ่อน ท่าแบบปลาโคตรเด็กได้4อันแล้วชีวิต เอาหลอกให้กูกระโดดแต่มันไม่มีอะไรติดอีก มาเข้าไปเก็บ นี่แน่ นี่เจอท่าเด็กนี่แน่นี่แน่นี่แน่โหโคตรเฟี้ยวเลยท่าปลา skill ร้านไหนเนี่ยปลาใครยังอายครับ นี่ เอาเลือดกูเต็มมาละก็ไม่บอกกูอีก นี่แน่นี่แน่ไปเลย แป๊บนึงนะ แมงมุมเหรอไอ้สัตว์แมงมุมเหรอแมงมุมเหรอ เจอท่านี้กูไปก็แทบร้องกัน นี่นี่ไป ข้างล่างนี้มีอะไรเก็บมาเดี๋ยวต้องไปดูก่อน นี่นี่นี่ นี่ชีวิตอันที่5แล้วไปต่อ ไปไปไป โย่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่รอกูเลย นี่กระโดดทันกระโดดทัน โอ้ยเกือบไม่ทันครับ นี่ปะเก็บให้ครบ แต่ชีวิตจะสดใสเอ้ย โอ้ยเกือบไม่ทันไปไปไป ไปโอ้โหหวุดหวิดเอ้ยเอ้ยโหแม่งจะจับหรอกูล็อกโคตรเหี้ยเลย ไปต่อ เอ้ย ไม่ ผ่านด่านแล้วครับ ฮ่า ครับเดี๋ยวเจอ mission 2ครับสวัสดีก็สวัสดีครับว่างๆจะกลับมา cast นะครับถึงจะนานหน่อย